สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้อง พวกพ่อก็กินแล้วพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อเมื่อสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซ่องพ่อน้องน้ำโซกนี่ หาก็มาแต่จิตจักจันพี่น้องอาหารชั้นสูงพี่น้องนี่ กินสดๆแล้วพี่น้องดิบๆโลดนะจังแซ่บพี่น้อง
กินในห้องบ้าน
รอยเจียวก็เต็มถ้วยพี่น้องผักกระโดนห่อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ มามา เฮ้ย มามากินนำกันได้อพี่น้อง ก่อนกินกินกิน ตื่นเลยลูกไส้โพดโพกกินข้าวป้า
ปวดโพดย่างกินข้าวแล้วตื่นสบายดีพี่น้อง
ยังติดอยู่อันนี้บ่กินข้าวก็พูดออก อ่าเถอะแค่แค่ สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันพี่น้องฮะก็มาเตะ จิตจักรจันทร์พี่น้อง
จักจั่นวันวิสาบ่แม่น
จักจันกินไปเนาะพี่น้อง กินสดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตัวมันจะประมาณ
โอ้แล้วอย่าห่างงัดเข้าปากเลย
เจียว เจียวอันนี้
อืม <coughs> อืม I love you ไอสิตายคิดว่า กินข้าวแล้วพี่น้องจบ
ผักกระโดดห่อพี่น้องแบบนี้
อย่าหายเลยลูก
แปดสิบ แปดสิบตัวพี่น้องกินแปดสิบคำ
กินตัวละคำตัวละคำ แต่ก่อนข่อยคือกินบ่ได้ว่าข่อยคือเหม็น เหม็นไหม อืมคือจังแซ่บ อายุหลายแล้วเปลี่ยนไปบ่
ได้ตรงสองตัวแล้วพี่น้อง กินพะโล้ได้ เรียนหมูหมดเนาะ
แม่หนึ่งหนึ่งก็ใหญ่บ่เบิด เกิดมาสองคนน้องโจก็จะกินกับกิน กินแล้วก็กินแล้วก็กินอย่างเดียว
มังอีบ่มีมื้อนี้
นี่
มีบ่หลาย นั่นละตัว
อันนี้แม่จักจันอันนี้แม่งอี เป็นยังคืออะไรแม่จักจันแม่งอีเออจักจันนั่งเดียวกันแต่ก็แล้วลูก
อืมบ่คือกัน
มันคือของไหนมันก็ห้องคือกัน
อืม บ่คืออีก ตัวดำห้องอีอี
มันห้องจะฟังบ่
อืม
กินตุกคนน้ำแรม
อืม
ลูกชายก็ดูดมือจับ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 
ขอโทษคนบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นบ่กินดิบกลัวเอา บ่มีเลือดมีอย่างบ่
มียางอยู่แต่ว่ามีเลือด
อืม
อืม
แต่อันนี้ มันเป็น
ถ้านั่งกินเดือนหนึ่งละหักแล้วบ่ได้พรุ่งนี้
มันนี่แปดสิบโต
ได้ครึ่งต่อครึ่ง
วันสี่สิบโต วิ่งไปไม่เองร้อยโตอ่ะ
แม่นบ่บุ
อืม
เยอะ
อืม
เนี่ย นับเรื่องจริง
อืม วันนี้เช้าไปละ เช้าบ่ตุนมันเช้าก็ตุนบ่ค่อยกินไป
กินคือเก่า แต่ยังหน่อยนะมักไปติดมักบ่กิน ติดมาแล้วกินสงสัยก็เอาอย่างเขาทีบเนาะมันเลยเหม็นเนาะ
อืมเจ้าอย่าง
ก็เอาอย่างหัก
อืมเขาเคยเหรอมันจากเบื่อ
มาหัก อืม
ไปเคยอย่างหักเสือ
ยางหักมันเหนียวติดได้ดี
อยู่แต่มันกินบ่ได้มันเบื่ออยู่ มันอยากเบื่อเบื่อ
มันงั้นมันชอบสิกินข้าวด้วยแม่บ่ลูกอืม นอนน้องก็ตื่น
แซ่บกว่าเช้าว่านอีก
ฮะ
แซ่บกว่าว่านอีก
แม่นบ่
ว่านมันเป็นต่างเนาะมันเป็น
ขนมมักลัง
เป็นขนมฝรั่งใช่ กินหอม มันบ่มีกินซะ
บ่มีกิน
สังเกตมันบ่ติดให้มันข่อยเท่าไหร่
บ่มีกิน
มันบ่ค่อยมีมันบ่ติดให้ข่อยซะสังเกตมันค่อยติดเนาะว่านโอ้ย คนมันก็พึกนี่
บ้านติดติ่มหน้าติ่มหู
อืม มันเป็นต่างว่าน มันเป็นฝรั่งลาย เหมือนน้ำหูแล้วจ่อมันใส่ถึงว่า ฝรั่งมาใส่
ไม่ขอก็ยังบอกเนี่ยหมอฟังมันยำช้าอืมใช่ยังบ่ฟังความก่อน เขาเคยเฮ็ดแต่น้อย
ฝีมือทอง
กี่มือ
อืม
เด็กน้อยยังมักกี่มือแหละ หมดสองมือ
อืม กินเป็นเลย
โห ว่า งัดเขา
เนี่ยเขาออกว่าเป็นบ่
อืม
ไหน กินแล้วที่บ้าน เดี๋ยวเมื่อคืนมึงไปกินข้าวโอ้โห
เด้อพี่น้องแซ่บๆกันเด้อ แซ่บโพดโพ ในรอบเศร้าปีได้กินสองเทื่อเลย ปีที่เศร้าเนี่ย
อันนี้เจียนปะ ลายเลย
เฮ็ดนั่นนี่เฮ็ดแจ่วจำอันนี้ เฮ็ดหน่อยๆคือเจ้าน่ะเสียดายบ่
อืม
ตัวเขาขึ้นหน้าผาก
อืม โหดเนาะ
แบบนี้ น้ำมันบ่ให้
ผักกระโดดใส่มาหน่อยเพิ่นเนาะ
อืม
ทั่วลาย กินนั้นต้องใส่ผักโดดเนาะผักลาย
ใส่ผักอะไร อืมใบละคำใบละคำ ผักกระโดดก็เก็บมาน้ำปลาลูกน้อย ที่จักจันได้แล้วก็เก็บใบผักกระโดดมานำ ผักติ๋วมีอยู่เพื่อจะคือเอา
อืม
ใส่ผักติ๋วน้ำในหนึ่งโคสมอำลำเข้ากัน
อืม มืออื่นก่อน
มันยังมีมืออื่นอีกอยู่อ่ะ
มา
มันไปอยู่บ่
คนเฮา มาทันตายก็มีความหวังเนาะ
หากินแบบธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกฮะ หากินไปวันๆ หน้าหน้าก็เฮ็ดหน้า อยู่แบบพอเพียง น้องอีก็แซ่บเนาะ
อืม
อีอี
ยัง
น้องอีนี่
อืม เป็นยังแซ่บ ยังเออ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องไอ้คอย่านยังคอย่านยังตั้งแต่ย่านบ่
ข้างกับไต ย้อน
เริ่มอิ่มแล้ว
กินน้องอีดำดีกว่า
กินเลยแล้วบอกเลยเรามากินหรอ
หมอบอก
อืมแต่ว่าเราบ่เอา
เอารถนะ
แต่เอามาก่อน
แซ่บคือกัน
จะนั่งแฉกก่อนเนาะ
อืม
มันนาวก่อน มันนาวจักจันตัวผู้
มันยำมันยำเต็มยำเต็มคำ
ไอ้มันไม่ได้มีอย่างไรเนาะ
มันโว
โอ้
เจียวเต็มถ้วยเบิด ปวดโพดแล้ว
คุยมันจ้ะ
อืม ยอมยอมหนึ่ง อย่าเผาไห้นะลูกเฮ้ยยังบ่อิ่มอยู่ก็สิอยากไห้แล้วเนาะ
แม่ขึ้นแล้วเด้ ปวดนะ
หายพวกกินแล้วหายใช่
แม่หายนะพี่น้องเอ้ย
หายแล้วเนาะ
แม่ก็ให้ลูกไว้ ปวดหัว นี่พ่อพูดนะ
ให้พ่อล้างมือมา นั่งลูกอ่ะหืม
แม่แห้งบ่ค่อยจะกิน
ว้ายว้ายว้าย
แม่แห้งบ่ค่อยกินข้าวปานใดนี่
บ่ค่อยกินข้าวบ่ได้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
อ่าพอเบิ่งก็ได้ตอน ให้พอเบิ่งมา ให้พอเบิ่งทำอ้าวโอ้ยทำอยากตื่นพอแล้วพอน้ำจะได้กินซะ อืม
อยากกินน้ำก่อนอยู่วะ
พอกินน้ำมาแล้วแป๊บนึงเด้อลูกเด้อเอาไอ้ว่าอะไรเฮ้ยมันเป็นยังวะจริงที่มือมือหนาวบ่ พอถือจ้ะ
ตกใจ
พอถือบ่มือถือบ่มือเย็นถือบ่
มือพอล้างน้ำ
เออจริงที่บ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 ่นี่
ถ้ากระตุนกินข้าวไล่ขึ้นมือพี่น้อย
กินหมดนะ
กินยังเบิดน่ะไม่อีนี่
อืม
หืม
ยังเป็นเศร้าเนี่ย เนาะ
กลัว
สามสี่สิบ
อืม
ไม่ได้แบบ แต่พอเบิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อีหยังลูก
Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ
ทำยังอีกก็ดึกอยู่บาดเลย
พอกันคลิปหน้าที่สบายดีพี่น้องไปแล้ว